สวัสดีครับผมครูเป้งนะครับและนี่คือ ด็อกเตอร์ชัวร์ Channel ครับคลิปในวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีในการกำหนดให้ซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นด้วยภาษา Visual Basic สามารถเปิดการทำงานของตัวเองขึ้นมาเองหลังจากที่เราทำการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์การกำหนดรูปแบบการทำงานในลักษณะนี้เราจะมีวิธีการเขียนโค้ดยังไงเข้าไปดูกันได้เลย โอเคนะครับในเบื้องต้นโปรเจกต์นี้อาจารย์ได้ทำการดีไซน์ฟอร์มไว้แล้วนะครับโดยในฟอร์มนี้นะครับอาจารย์มี label อยู่สองตัวเห็นไหมครับ label ตัวแรกอาจารย์มีการกำหนดข้อความลงไปว่าด็อกเตอร์ชัวร์นะครับแล้วก็ label ตัวที่สองอาจารย์มีการกำหนดข้อความลงไปว่า go to หนึ่งพัน subscriber นะครับณตอนนี้ณวันที่อาจารย์ทำคลิปนะอาจารย์มียอด subscribe อยู่ที่เก้าร้อยกว่าๆนะครับเก้าร้อยหกสิบนิดๆนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถึงพัน sub เร็วๆนะ <laughs> นะครับโอเคนะครับการกำหนดให้โปรแกรมของเรานั้นสตาร์ทอัพขึ้นมาเองทันทีที่เรามีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะเราจะกำหนดการทำงานมันยังไงนะครับอาจารย์จะกำหนดการทำงานของเขาไว้ในส่วนของ menu strip ด้านบนดังนั้นให้เราเอา tool ออกมาหนึ่งตัวนะครับมีชื่อว่า menu strip เห็นไหมครับนี่ที่เมาส์อาจารย์ชี้อยู่เห็นไหมครับอ่า menu strip นะครับคลิกหนึ่งที่แล้วก็มาคลิกที่ฟอร์มหนึ่งที่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามี menu strip ปรากฏขึ้นนะครับอยู่ใต้ title bar ของฟอร์มนะครับสังเกตด้านล่างเห็นไหมชื่อของเขาก็คือ menu strip หนึ่งนะครับอาจารย์จะเปลี่ยนชื่อเขาใหม่เป็น menu strip main แล้วกันนะครับ M A I N นะครับให้เปลี่ยนจาก menu strip หนึ่งให้กลายเป็น menu strip main นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราสร้างเมนูขึ้นมาหนึ่งเมนูนะครับในส่วนของ menu strip นะครับอ่ะอาจารย์จะสร้างเมนูที่มีชื่อว่า control นะครับ C O N T R O L นะครับหลังจากนั้นนะครับให้สร้างเมนูย่อยนะครับภายใต้เมนู control มาอีกหนึ่งเมนูนะครับอาจารย์จะตั้งชื่อเมนูนี้ว่า run on startup นะครับ R U N O N และก็ start นะครับ S T A R T U P นะ run on startup นะครับจากนั้นนะครับให้เราคลิกที่เมนูย่อย run on startup นะครับแล้วไปตั้งค่า property เขาใหม่ในส่วนของ check state เห็นไหมอ่าหัวข้อ check state ตอนนี้นะครับเขามีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับค่าพื้นฐานของเขาจะเป็น unchecked ให้เราเปลี่ยนใหม่เป็น checked เห็นไหมอ่า เปลี่ยนเป็น checked จากนั้นนะครับที่หัวข้อ checked เห็นไหมครับเขาจะมีค่าเป็น true นะ ตอนนี้กำหนดอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนของ property ของเมนู run on startup นะ เดี๋ยวอาจารย์จะรันโปรเจกต์ให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ว่าเขาแสดงผลยังไงนะครับอ่ะที่เมนู Control นะครับ เมื่อคลิกลงมาก็จะเจอเมนูย่อยนะครับ Run on Startup เห็นไหม แล้วเขาจะมี checkbox อยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับ ตอนนี้ checkbox มันโดนเช็คอยู่นะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะให้เราเข้าไปเขียนโค้ดเลยนะครับ ดับเบิลคลิกในส่วนของ Title Bar ก่อนหนึ่งทีนะ โอเคนะครับ จากนั้นกลับไปในส่วนของมุมมองดีไซน์และก็ดับเบิลคลิกที่เมนูย่อยนะ เห็นไหม ดับเบิลคลิกที่เมนูย่อย Run on Startup นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราจะได้ sub มา สอง sub นะครับ sub แรกก็จะเป็น sub form load นะครับ sub ที่ สอง ก็จะเป็น sub ของเมนู Run on Startup นะครับ จากนั้นประกาศตัวแปรไว้ หนึ่ง ตัวนะครับ ในส่วนของ public นะครับ dim shortcut path ครับ s h o r t c u t p a T H นะครับ as string นะ มี type เป็น string นะครับ แล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้เขาเป็น environment นะครับนะ environment dot ด้วย get folder path นะครับ get folder path เห็นไหมอ่ะที่มองอาจารย์นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นวงเล็บเปิดปิดครับ เข้ามาในวงเล็บนะครับ แล้วพิมพ์ environment อีกรอบหนึ่งครับ env นะครับ environment และก็ dot ด้วย special folder นะครับ นี่ไง special folder นะครับ แล้วก็ dot ด้วยโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ อาจารย์จะทำการสร้างลิงก์นะครับ หรือว่า shortcut path นะครับ ไว้ในส่วนของ startup ครับ st นี่ไง เห็นไหม start startup นะครับกำหนดที่อยู่ของลิงก์ shortcut path นะครับ ในส่วนของโฟลเดอร์ startup นะครับนะแล้วก็ and ด้วย double quote ครับ และก็ backslash นะครับ ในส่วนนี้นะครับ shortcut ของเราเราต้องการให้มันชื่ออะไรนะ เรากำหนดลงไปในจุดนี้เลยนะครับ อาจารย์จะกำหนดชื่อ shortcut ของอาจารย์ว่า auto start แล้วกันนะครับ A U T O start S T A R T นะครับ อย่าลืม dot นะ dot L N K นะครับเขาเป็นลิงก์นะ dot L N K นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับจบไปนะครับในการประกาศตัวแปรชื่อว่า auto start link นะครับ ให้ enter ลงมาสัก สอง ทีนะครับ จากนั้นประกาศ sub ขึ้นมาใหม่อีก sub หนึ่งครับ sub ประกาศ sub sub มีชื่อว่า create shortcut ครับ c r e a t e s h o r t แล้วก็ c u t นะครับ create shortcut นะครับ จากนั้นประกาศตัวแปรไว้ในส่วนนี้ สอง ตัวนะครับ by var ครับ ตัวแปรตัวแรกนะครับ อาจารย์จะใช้ชื่อตัวแปรว่า file ครับ f i l e นะครับ มี type เป็น string นะ นะครับ จากนั้นนะครับประกาศตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะครับ by var เช่นกันครับ ตัวแปรตัวนี้อาจารย์จะให้เขาใช้ชื่อว่า shortcut path นะครับ S H O R T C U T แล้วก็ P A T H นะครับ มี type เป็น string เช่นกันนะ โอเคนะครับ จากนั้นให้ enter ลงมาครับอ่าก็จะเป็นการสร้าง sub ขึ้นมา sub หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับประกาศตัวแปรที่ใช้ภายใน sub นี้ สอง ตัวครับ dim h shell ครับ h e l l มี type เป็น object นะ มี type เป็น object นะครับ enter ลงมาครับ แล้วก็ dim l link ครับ l i n k as object เช่นกันนะครับนะประกาศตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวนะครับ h shell แล้วก็ l link นะครับ มี type เป็น object จากนั้น enter ลงมาครับคำสั่งต่อจากนี้อาจารย์จะใช้ try catch ครอบคำสั่งเพื่อดักจับ error นะ ดักจับเหตุการณ์ error นะครับ เป็น try ครับ try นะครับ แล้วก็ enter ลงมาครับ ใช้ตัวแปร h shell ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ h shell ให้มีค่าเท่ากับ create object นะครับ c R E A T E create object นี่ไงนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์double quote เข้าไปในส่วนของวงเล็บที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วพิมพ์โค้ดลงไปว่า w script นะครับ s c r i p t dot ด้วย shell ครับ s h e l l อย่างนี้นะครับ ให้ตัวแปร shell มีค่าเท่ากับ create object นะครับ แล้วก็ในส่วนของ create object นั้นให้เราพิมพ์คำสั่งลงไปว่า w script shell นะ ตามนี้นะครับ enter ลงมาครับ จากนั้นนะครับกำหนดให้ตัวแปร link มีค่าเท่ากับ shell ด้วย create shortcut นะครับ create shortcut ก็คือชื่อ sub ของเรา sub นี้นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดปิด แล้วเอาตัวแปร shortcut path มาใส่นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter ลงมาครับ จากนั้นนะครับคำสั่งต่อมาอาจารย์จะกำหนดให้ตัวแปร link dot ด้วย icon location นะครับ c a t i o n นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ file ครับ f i l e สังเกตว่าตอนที่เราพิมพ์คำว่า icon location เขาจะไม่มี guide code ขึ้นให้นะ ดังนั้นเราจะต้องพิมพ์เองนะครับในโค้ดส่วนนี้นะ จากนั้นกำหนดให้ตัวแปร link นะครับ dot ด้วย target path นะครับ t a r g e t t a T H อย่างนี้นะครับ target path มีค่าเท่ากับตัวแปร file นะครับ F I L E นะครับนะจากนั้นนะครับกำหนดให้ตัวแปร l link dot ด้วย argument ครับ a r g u m e n T S นะพิมพ์ให้ถูกนะครับ ให้มีค่าเท่ากับค่าว่างนะครับ ก็ใส่ double quote ลงไปนะครับ แล้วก็กำหนดให้ตัวแปร l link dot ด้วย window style นะครับ W I N D O W แล้วก็ style S T Y L E นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ โอเคไหม สุดท้ายนะครับกำหนดให้ตัวแปร l link dot ด้วย save ครับ S A V E อย่างนี้นะครับนะโค้ดในส่วนนี้เราจะต้องพิมพ์เองเกือบทั้งหมดนะครับ มันไม่มี guide code ขึ้นให้นะ ในส่วนของ catch ex at exception นะครับ ในจุดนี้นะครับ หากมีการ error เราจะให้เขาทำยังไงนะครับ อาจารย์ก็จะให้เขาแจ้งเป็น message box ขึ้นมาครับ mess message box นะครับ dot ได้โชว์นะครับ สั่งให้เขาโชว์ขึ้นมาพร้อมด้วย message error จากระบบนะครับ ก็จะเป็น ex message นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ title bar อาจารย์ก็จะให้เขาแสดงข้อความว่า error แล้วกันนะครับ e r r o r นะครับ แล้วก็ให้มี message box button แค่หนึ่งตัวก็เป็น button OK นะครับ M E S S message box button OK แล้วก็ให้มีไอคอนเป็นไอคอน error นะครับ M E S S message box icon error อย่างนี้นะครับ จบไปนะครับในส่วนของ sub create shortcut นะครับ จะมีโค้ดอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับให้เราไปเขียนโค้ดในส่วนของ sub ที่เราเอาไว้กำหนดการทำงานของการสตาร์ทอัพของโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คือในส่วนของเมนูย่อย run on startup เห็นไหม นี่ไงนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ อาจารย์จะกำหนดโค้ดไว้ยังไงนะครับ อาจารย์ใช้ if check ครับ if นะครับ เมื่อมีการกดที่ check box run on startup tool script menu item โอ้โห ชื่อยาวมากนะ โอเคนะครับ เมื่อมีการกด check box นะครับณตรงนี้นะครับนะ dot checked c h e c k e d นะครับ อย่างนี้นะครับ then นะครับนะจากนั้นนะครับเราจะกำหนดการทำงานแรกของเขานะครับ เมื่อเขาไม่ได้ checked นะครับ หรือว่าไม่มีการเช็คนะครับ ในส่วนของ run on startup นะครับ ไม่มีเช็คขึ้นอยู่นะ dot checked นะครับ มีค่าเท่ากับ false f a l s e นะครับ ถ้ามันมีค่าเท่ากับ false นะครับ ก็ให้ io นะครับนะ io dot ด้วย file ครับ f i l e นะครับ io dot file dot delete ครับ d e l e t e นะครับ delete อะไรนะครับ delete shortcut path นะครับ s h o R T C U T P A T C H นะครับ shortcut path shortcut path ตรงนี้คืออะไรนะครับ คือตัวแปรนี้เห็นไหม ตัวแปรที่เราประกาศไว้ในส่วนของ public นะ ตัวแปรนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับในนี้นะ อันนี้คนละเรื่องกันนะครับ โอเคนะ shortcut path นะอ่ะถ้ามันไม่มีการเช็คนะครับ ก็ให้ลบไฟล์นะครับใน path นี้ทิ้งไปนะ ไฟล์ shortcut เนี่ย ไฟล์ shortcut เนี่ย หรือว่าทางลัดเนี่ย ลบทางลัดของเราทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเช็คนะครับ ถ้ามันมีการเช็คอยู่นะครับ อ่า else ครับ E L S E นะครับ enter ลงมาครับ ก็ขอ copy นะครับชื่อมันยาวอะนะครับ อาจารย์ขอ copy แล้วกันนะครับ แล้วก็ dot checked นะครับ มีค่าเท่ากับ true t r u e นะครับ ถ้ามันเช็คอยู่ล่ะนะครับ ถ้ามันเช็คอยู่ก็ให้มันสร้าง shortcut นะสร้าง shortcut แล้วเอาไปไว้ในส่วนของโฟลเดอร์ Startup ของ Windows นะครับกำหนดยังไงก็เป็น create ครับ C R E A T E create shortcut นะครับ create shortcut ก็คือชื่อ sub นะทีนี้นะครับ ชื่อ sub เมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างขึ้นนะ โอเคนะครับ create shortcut นะครับ วงเล็บเปิดปิดตามด้วย application ครับ A P P L application นะครับ dot ด้วยอะไรนะครับ ไม่ใช่ startup path นะ <laughs> โอเคนะ E X E นี่นะครับ อย่างนี้นะ ตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ startup path นะครับ จากนั้นคอมมาครับ ตามด้วยตัวแปรด้านบนของเรานะครับ ก็คือ shortcut path S H O R T นะครับ shortcut path ตรงนี้ โอเคไหม shortcut path ตรงนี้ก็คือตัวแปรนี้นะครับ นะ โอเคนะ create shortcut ตรงนี้ก็คือ sub นี้ โอเคไหมอ่าจากนั้นนะครับสุดท้ายให้เราไปกำหนดการทำงานเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของ form load นะ form load นะครับ เมื่อ form load หรือว่าเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ครั้งแรกนะเขาจะทำอะไรนะครับ อาจารย์ก็จะให้เขาไปเช็คไฟล์ในส่วนของโฟลเดอร์ Startup อ่าไปเช็คไฟล์ในส่วนของโฟลเดอร์ Startup ว่ามีไฟล์ลิงก์ของเรา มีไฟล์ shortcut ของเราอยู่ในนั้นหรือไม่นะครับ โดยใช้คำสั่งว่า if io file exist นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ เอาตัวแปร shortcut path มาใส่นะครับ s h o นี่นะ shortcut path shortcut path คือตัวแปรตัวไหนคงไม่ต้องบอกนะครับ <laughs> อาจารย์บอกหลายรอบมากนะ s e n นะครับ then จริงนะครับนะถ้าเกิดว่ามันมี shortcut อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามี shortcut อยู่อยู่ที่โฟลเดอร์ Startup ของ Windows ตามลิงก์นี้นะครับนะตามลิงก์นี้นะครับ shortcut ชื่อนี้นะครับนะตามลิงก์นี้เลยนะครับในโฟลเดอร์ Startup Path ให้เขาทำอะไรนะครับ อาจารย์ก็จะขอ Copy code บรรทัดนี้ นะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายว่ามันคืออะไรนะครับ Copy ไปก่อน แล้วก็วางลงไปนะครับ โอเคไหม จากนั้นนะครับ Enter ลงมาครับใส่ else ครับ E L S E else แล้วก็ Enter แล้วก็ขอวางโค้ด ลงไปอีกครั้งหนึ่ง แต่จะเปลี่ยนจาก true เป็น F A L S E นะครับ อย่างนี้นะครับ นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละบรรทัดนะครับในส่วนของ form load มันหมายถึงอะไรนะครับ ตอนที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ เขาจะเข้าไปตรวจสอบไฟล์นะครับ shortcut path เนี่ยก็คือไฟล์นี้นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ startup ว่ามันมีไฟล์อยู่หรือไม่นะครับ มีไฟล์อยู่หรือไม่ then นะครับ ถ้าเป็นจริงทำหลัง then ใช่ไหมครับอ่าใน if then else นะครับ เป็นจริงทำหลัง then มีไฟล์จริง ก็ให้ ในส่วนของ run on startup อ่ะใน checkbox ของเขามีการเช็ค อ่าแต่ถ้าเข้าไปตรวจสอบไฟล์ในโฟลเดอร์ startup แล้ว เขาไม่เจอไฟล์นี้อยู่นะครับ ไม่เจอ auto start lnk อยู่นะครับ เขาก็จะกำหนดให้ในส่วนของเมนูย่อย run on startup นั้นมีค่าเช็คเป็น false ก็คือไม่มีการเช็คนั่นเอง นะครับ โอเคไหม และก็ใน sub ของเมนูย่อย run on startup เห็นไหมนะครับ หากมันไม่มีการเช็คอยู่นะครับ หากมีการคลิกให้มันไม่เช็คอะให้มัน uncheck ไม่มีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะมีการสั่งให้ O ไฟล์ให้มัน delete ไฟล์ shortcut path ตามลิงก์นี้ นี่ มันจะเข้าไปลบไฟล์นี้ อ่าที่โฟลเดอร์ startup นะครับ startup ของ Windows นะ startup ของ Windows นะครับ ไม่ใช่ startup path application startup path ไม่ใช่นะนะครับ startup ของ Windows นะครับ นะ แต่ถ้ามันมีการเช็คนะครับ เมื่อมีเมื่อมีการคลิกให้มันเช็คนะ หมายถึงเรามีการคลิกให้มันเช็คนะครับ เขาจะทำการ create shortcut นะครับ เหมือนกับสร้าง shortcut ขึ้นมานะ อ่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปในหน้านี้นะครับ อาจารย์จะเปิดโฟลเดอร์ Startup ขึ้นมานะครับ โฟลเดอร์ Startup จะอยู่ในส่วนของ App Data นะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ เปอร์เซ็นต์ app data data นะครับ อ่ะ เปอร์เซ็นต์ enter ลงไปนะครับ อ่า roaming โอเค ถูกแล้ว จะอยู่ในส่วนของ Microsoft อ่า ในส่วนของ Windows และก็อ่ะอ่ะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าโปรแกรมนะ จากนั้นนะครับ เข้าไปในส่วนของเริ่มต้นระบบ เห็นไหม อ่า นี่คือโฟลเดอร์ Startup ของเรานะครับ เขาจะอยู่จุดนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะย่อลงมา อ่า สังเกตดูนะ มีไอคอนอยู่แค่กี่ไอคอนครับ มีอยู่ สาม ไอคอนเนาะ อ่า นะครับ จากนั้นเมื่ออาจารย์รันโปรเจกต์ขึ้นมาครับ อ่า เดี๋ยวเปิดโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้ลงไปด้วย นะครับ เห็นไหม ตอนนี้ run on startup มันไม่มีการเช็คอยู่ใช่ไหม สังเกตว่าตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นอะไร เห็นไหมครับ ก็มีอยู่สามไอคอนเหมือนเดิม เมื่อเราคลิก นี่เห็นไหม ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ Auto Start ชื่อของลิงก์หรือว่า shortcut ที่เราสร้างขึ้นใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ให้มันเช็คล่ะ เอาออก เห็นไหม ไฟล์เมื่อสักครู่นี้โดนลบทิ้งไปนะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดให้มัน run on startup นะ อย่างนี้นะครับ อ่า สังเกตดูนะ ตอนนี้โปรเจกต์ของเราจะสตาร์ทขึ้นมาเองนะครับ หลังจากที่เราทำการรีสตาร์ทเครื่องใหม่ มันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ อาจารย์ปิดโปรเจกต์ออกไปนะ โอเค ตอนนี้shortcut อยู่นี่แล้วนะครับ อ่ะ ปิดโปรเจกต์ไปก่อนนะครับ อันนี้กากบาททิ้งไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการรีสตาร์ทเครื่องกันนะครับ แล้วไปทดสอบว่ามันจะทำงานจริงหรือไม่นะครับ อย่าให้เสียหน้าลูก <laughs> อ่า เห็นไหมครับ อ่า สังเกตดูนะ มือหนึ่งอาจารย์ถือกล้องนะครับ มือหนึ่งอาจารย์อยู่นี่นะ เห็นไหม มันสตาร์ทขึ้นมาเองเห็นไหมครับ อ่า และนี่ก็คือวิธีในการกำหนดให้โปรเจกต์หรือว่าซอฟต์แวร์ของเราที่เราสร้างขึ้น เปิดตัวขึ้นมาเองหลังจากที่เรามีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และก็ใครที่ชอบคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ด็อกเตอร์ ชัว Channel ครับ Go to หนึ่งพัน Subscriber ไวๆนะครับ ขอบคุณครับ